สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามทั้งหน้าช่อง YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้กับผมโค้ชตู่ฟุตบอลมหาสนุกนะครับ จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับ วันนี้เอาเฉพาะราคานะ อันนี้คือถ้าเรามองแต่ราคาเนี่ยผมจะมี ที่ผมชอบอยู่ก็ 5 คู่นะครับ ก็จะเป็นฮอลแลนด์เอเดวิชีนะครับ เตะตี2 Excelsior SBV นะครับผมเจอกับ SV h i l e n v นะครับ อันนี้เป็นฟุตบอลราคาปอนะครับค่อนข้างที่สวยงามนะครับ แล้วก็ ฟุตบอลโรมาเนียซูเปอร์ลีกรอบ4ทุ่มนะครับเซฟซีโอเอสเคสฟานตูกิกอกนะฮะ ที่เจอกับ FC Politehnica IC นะครับแล้วก็ฟุตบอลฮอลแลนด์ เอสเตอร์ดิวิชีนะครับ เอเลเดอ๋อนั่นเอเลเดนี้เอสเตอร์นะครับเดนบอสโรดาเจซีนะครับแต่เวลาตี2เช่นกันท็อปออสเทลสตาร์นะครับแล้วก็แอลจีเรียโปรเฟชชั่นอลลีก1นะครับ CS คอนสแตนตินนะครับเจอกับ ES เบน อักนูนนะครับ ไอ้คู่นี้มันต่อแพงมากเลยนะแต่ว่า ในการต่อแพงของมันมันก็เป็นการดักน้ำนะครับ ดักน้ำคนที่ไปอยู่รองนะ อยู่ต่อได้2ลูกควบนะครับฟุตบอลราคาลูกครึ่งนะครับพู 1.21 ตัวนี้ค่อนข้างที่จะสวยนะผมบอกเลย5คู่นี้ผมชอบนะแต่ว่าผมอาจจะอยู่ไม่ถึงรอบที่บอลมันเตะนะไม่ใช่ว่าอยู่ไม่ถึงอาจจะตายเลยไม่ใช่นะ จะมีฟุตบอลราคาปออยู่ทั้งหมด3คู่นะครับก็จะเป็น Excelsior Den Bosch Top Oz นะครับแล้วก็ฟุตบอลราคาครึ่งลูกเทคนิคนี้ก็จะเป็นทาง Sepsi OSK สฟานตูกิออกนะฮะกิโอเก้นะครับ ส่วนฟุตบอลแอลจีเรียก็จะเป็นราคาลูกครึ่งนะครับถือว่าสวยนะผมบอกว่าสวยทุกตัวเลยนะครับ5ตัวนี้เนาะ ที่หยิบยกหน้าเว็บไซต์มานี่เพราะว่า มันได้เห็นชัดๆนะครับเนี่ยเห็นราคาชัดๆนะ เราเอาตรงเนี้ยไปดูในใบราคาที่ผมให้ในกลุ่มนะ ให้ไว้ในใบราคาตัวนี้ รายฟ้า ตัว ภาพใบราคาหายไปไหนวะ ภาพหน้าจอ Messenger รายการโปรด ใบราคานะครับ ใบราคาตัวนี้นะครับ มันมีความหมายนะในการอ่านราคานะครับ ลูกครึ่งนี่อยู่ 1.27 1.2 1.27 1.29 ในเรื่องของราคาพูนะครับแล้วก็ราคาเสมอ 5.35 ขึ้นมาเดี๋ยวไปดูก่อนนะว่ามันตรงหรือเปล่า 5.35 ก็5.29 ใกล้เคียงนะ ในเรทของพู 1.21 นี่มันไปลูกครึ่งควบ2แล้วนะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะ 1.21 1.21 นี่ไปราคาลูกครึ่งควบ2แล้วเป็นราคาจริงนะ แต่ยังอยู่ในเรทของตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าสอดคล้องใกล้เคียงนะครับสำหรับคู่ CS Constantine Algeria Professional League 1ก็น่าลงทุนนะ ก็มันสวยหมดแหละผมบอกเลยอยู่ที่ว่ามันถ้ามันตายมันถ้ามันจะมาหมดเลยก็มันก็ไม่แปลกแต่ถ้ามันจะตายสักตัวมันก็ไม่แปลกนะครับแต่ตายหมดเลยอันนี้แปลกนะครับ เดี๋ยวไปดูของแอลจีเรียก่อนนะทำไมแอลจีเรียฟุตบอลตัวนี้มันต่อแพงผิดปกตินะครับ ต่อเหมือนอยากให้คนไปลองเลย เปิดมาก็ลูก 98 นะครับ ดูรายละเอียดในนี้หน่อยนะครับ มินิเกมนะครับหลบไปไกลๆเลยนะ เสมอจ่าย 9.8 นะครับ 00 9.8 ก็จ่ายค่อนข้างที่จะจ่ายแค่ที่จะน้อยนะก็เสียวๆเนาะ10 จ่าย 4.7 11เหรอ11จ่ายแพงกว่า 00 อีก11จ่ายแพงกว่า 00เจ้ามือมันมองแล้วว่ามันไม่จบ 11แล้วไม่จบ 11 ไม่จบ 00 แล้วมันมองไปที่การจบ 20 นะครับ 20 ที่มันจ่าย 4.2 นี่จ่ายต่ำสุดนะครับ คะแนนคาดคะเนนะฮะ 21 ได้ไหม21 ได้ไหม21 เท่าไหร่ 21 จ่าย 11 ต่อยแพงอีกเหรอ30 อ่ะ 30 จ่าย 5.8 เป็นอันดับ 3เจ้ามือมองแค่ 20 เองนะ ในราคานี้ที่ผมวิเคราะห์นะ เจ้ามือมองแค่ 20 แล้วก็จบกินบอลรองแล้วก็กินบอลสกอร์สูง อันนี้คือความคิดเห็นของผมในคู่นี้นะ คู่ CS Constantin นะครับ เดี๋ยวเราไปดูทาง คู่บอลสุดก่อนแล้วกันนะ Excelsior SVB นะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับลูกควบ8เสียวๆมันจะยิงไวนะแต่เตะดึกก็ไม่อยู่ดูอ่ะ ไม่ได้อยู่ดูผลอย่างเดียวแล้วกันนะเดี๋ยววันนี้ตื่นมาเฉลยผลก็ได้นะ เจ้ามือมองคู่นี้ว่าอย่างไรเจ้ามือมองคู่นี้เสมอ14ต่อนะครับ 0-0 14 ต่อเสมอแบบไม่มีประตู14ต่อค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ116.8 11 116.8 01อ่ะ01 9.4 01เยอะจังอ่ะ สมัครรับเครดิตเล่น300โหมาจังเลย ลบเลยลบไอ้พวก เว็บไซต์ กะโหลกกะลายิง ad มาแบบซีซัวเนี่ยไม่เล่นหรอกถูกมาก็ไม่จ่ายเงินเขานะครับโกงอีกต่างหากในกลุ่มก็โดนกันเยอะแล้วนะ เตือนก็ไม่ค่อยจะฟังไม่ค่อยจะเชื่อกันแล้วแต่11จ่าย 6.8 11จ่ายต่ำสุดนะครับ แล้วก็10 10เท่าไหร่อ่ะ10วิเคราะห์จากการอ่านราคาที่ความคาดคะเนของเจ้ามือนะ10 10อยู่ไหนอ่ะหาไม่เจอ10 10 10จ่าย11ต่อเลยเหรอเฮ้ย ถ้า10จ่าย11ต่อเนี่ยเขาให้ฮิลินบีเป็นต่อแล้วชนะได้เลยนะเนี่ย01อ่ะ01จ่าย 9.4 โหสูสีเบียดวะ บอลคู่นี้เบียดเบียด แต่มันอ่านมา14ต่อไม่ค่อยจะนั่นหรอกมั้งค่อยจะน่าเสมอหรอก เดี๋ยวเราไปดูโรมาเนียซุปเปอร์ลิก้ากันนะครับโรมาเนียซุปเปอร์ลิก้าซี เซปซิโอเอสเคสฟานตูกิโอเก้นะครับ เปิดมา77เฮ้ยไม่ธรรมดานะ โรมาเนียเหรอ ครึ่งลูก เดี๋ยวนี้ก่อนนะ อ่ะตรงนี้ ปรับ ใช่ป่าวะ เดี๋ยวหาก่อนนะใช่ป่ะใช่คู่นี้ป่ะ มาแล้วราคามาแล้ว ครึ่งลูกให้พูใช้ได้นะพูโอเคสวยนะ10จ่าย7เหรอ10จ่าย7แต่ทำไมเจ้ามือเขามองไปที่11วะ11จ่ายต่ำนะครับ10จ่าย1 11จ่ายต่ำสุด10จ่าย 7.8 20จ่าย 8.6 ก็ยังไม่เท่าไหร่21มีโอกาส21จ่าย 7.6 21จ่าย 7.6 20อ่ะ20 8.6 32อ่ะ32 23เลยแพงเวอร์เลยนะไปกันใหญ่เลย11เหรอเจ้ามือมอง11เหรอ แปลกไว้คู่นี้ไปต่อครึ่งลูกแต่มอง11นี่ก็มองการมีประตู2ประตูนี่ ภูบอลรองเฮ้ยไอ้คู่นี้แปลกเห็นไหม 1.82 3.40 3.6 ภูบอลรองอ่ะมันจะต้อง ของครึ่งลูกอ่ะมันจะต้องแพงกว่า 3.64 ตัวที่2อ่ะ ต่อจาก 1.82 นี่คือราคาของบอลต่อนะครับครึ่งลูก 1.82 นี่เอาเนี่ยโอเคเอาราคาสวยแต่พอเป็นราคาของบอลรองปุ๊บอ่ะมันจะต้องจ่ายแพงเป็นอันดับ3นะครับบอลรองตั้งแต่ครึ่งลูกเป็นต้นไปจะต้องจ่ายแพงเป็นอันดับ3มากกว่าราคาเสมอราคาเสมออยู่ข้างล่างนะครับถ้าเรามองอย่างในแอปพลิเคชันในหน้าเว็บไซต์แต่ถ้าเราไปมองในแอปพลิเคชัน AI มันจะอยู่ตรงกลางนะครับ คู่นี้แปลกแปลกแปลกจะมือมอง11จะมือมองว่าทีมเยือนสู้ได้ไหมทีมเยือนจะมาสู้นะไม่สู้ได้นะครับ คู่โรมาเนียซุปเปอร์ลีกาเจ้ามือมองว่าทีมเยือนจะมีโอกาสที่ทำประตูได้เช่นกัน ไม่ธรรมดานะครับ ไปตัวนี้ต่อแต่มีคนให้แล้วล่ะที่กลุ่มอ่ะ ตัวนี้-5แอลจีเรียเหรอแอลจีเรียกับโรมาเนียแอลจีเรียโรมาเนียเกรดดีกว่าเกรดบอลดีกว่าแอลจีเรียนะครับ แอลจีเรียนี่ออกมาทางโซนนี้แล้วมั้งเนี่ย ผิวดำอ่ะนะครับ ฮอลแลนด์เอเจลี โรด้าเจซีราคาปอขาว ปอขาวท็อปออสออสตาเทลสตาราคาปอขาวสวยทั้งคู่นะแต่ว่าภูของ ท็อปออสเทลตานี่ต่ำมากนะครับเดี๋ยวเราไปดูเดนบอสก่อนเดนบอสจะมือมองว่าไงเดนบอสตอบปอขาวเหรอปอขาวครึ่งลูก-5เดี๋ยวใช่ป่ะ อ่ะมาดูกันตรงนี้หน่อย ปอขาวครึ่งลูก-5 00จ่าย15ต่อแพงนะ11จ่าย 6.8 นะครับ11จ่าย 6.8 01จ่ายเท่าไหร่01จ่าย 9.4 02จ่าย11เจ้ามือมองเสมออีกแล้วบอลปอนี่เจ้ามือชอบมองเสมอนะผมก็ไม่เข้าใจนะครับ มองเสมอต่ำสุดนะครับ มันสูสีไงมันเบียด โลด้าเจซี รายละเอียดไปตัวไหนดีวะเนี่ย เทลสตาร์ว่าไง 2.16 2.16 2.11 2.16 2.11โลด้าเจซีภาษีดีกว่านะครับแต่ผมคงไม่ได้ไปบอลดึกนะ วันนี้ผมก็มีตัวเลือกอยู่2ตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวขอดูเทลสตาร์หน่อย ชอบอยู่แล้วแต่มันดึกไง มันดึกก็อาจจะไม่ได้อยู่ไป ถ้าอยากจะอยู่ลงทุนด้วยก็ต้องเป็นคู่4 ทุ่มกับ 4 ทุ่ม 45ที่ว่าสามารถลงทุนได้ มันดึกถ้าถามว่าผมอยู่ไหมผมอยู่นะ ผมอยู่แต่ว่าบางทีก็ไม่ได้ออกมาพูดคุยปล่อยสมาชิกก็นอนกันนะครับ017.5นะครับท็อปออส017.5 116.1 11จ่ายต่ำสุดอีกแล้วนะครับบอลราคาปอนด์นี่11จ่ายต่ำสุดนี่ถูกต้องนะฮะ แล้วก็02จ่าย10 20 21 20มองว่าทีมเยือนทั้ง2ทีมมีโอกาสที่จะเป็นผู้ชนะได้นะครับ เซฟซี OSK สฟานตูกิโอเกโรมาเนียซุปเปอร์ลิก้า4 ทุ่มมีคนเลือกไปแล้วนะครับถามว่าเลือกซ้ำได้ไหมซ้ำได้ไม่มีปัญหาหรอกชอบก็ไป ตัวนี้ภูเป็นไงให้ตัวนี้ภูค่อนข้างสวยภูค่อนข้างขาดในเรื่องของที่ว่าแอลจีเรียจะมีประตูนะครับ LACS คอนสแตนตินจะมีประตูอย่างน้อยแล้ว1ประตูแน่นอนเพราะจะมือมองขาดเลย แทง1แทง100จ่าย20คู่นี้แทง100จ่าย20นะครับถ้าเราไปกด 1x2 สมมติเดี๋ยวผมกดให้ดูนี่คือ 1x2 แทง100 1ได้20บาท เอาเงินไปลงทุน100ได้20ไม่ได้ไปแทงสกอร์ไม่ดีกว่าเลย ใช่ไหมเราไปแทงสกอร์ดีกว่า เพราะมันเปิดมาลูกครึ่งเนี่ยมันสามารถแทง 1x2 ก็คือ แทง100ได้20มันก็ไม่ค่อยคุ้มหรอกลงทุนแบบนี้นะ เราไปรอเรายักไปรอลงทุนสกอร์ดีกว่าถ้ามันมีอะไรผิดพลาดขึ้นมาอย่างน้อยเราก็ได้ในเรื่องของสกอร์ขึ้นมาถ้าทีมเรามันยิงนะ คอนสแตนตินอ่ะเดี๋ยวเราดูรายละเอียดตัวนี้แล้วกันนะครับ ขอดูหน่อยอันนี้คือคู่ที่จบไปแล้วนะครับยิงไส้แตกฮะอิรักญี่ปุ่นยิงก็เหรอ เปิดเท่าไหร่วะเนี่ยเดี๋ยวลงในกลุ่มก่อนครับ มาไวเจ้แต่มันสูงแพงนะสูง3ลูกควบเลยมั้งนะ ฟรีเนี่ยอย่างงี้โถตายแล้วรออะไรกันนะ ฟรีแน่นอนฟรีแน่นอนนะครับ ในกลุ่ม ว่ายังไงบ้างห้องหนึ่ง 1.25 นะมันแดงเลยครับรอ 1.5 ไม่เอาไม่เอาไม่เอานะฮะขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดมาครบ ยิงไวจัด ร้องอีกแล้วแมวนะครับติดสัตว์นะครับ จะพาไปทำหมันก็ หมอก็บอกว่าไม่ได้นะฮะไม่ได้เพราะว่าอายุมันแค่6 เดือน 6 เดือนติดสัตว์แล้วนะครับ เป็นไงบ้างตัวนี้ แพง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 ผมว่าแพงนะเดี๋ยวไปเช็คราคาย้อนหลังแป๊บนึงนะ อันนี้ดูให้เดี๋ยวดูให้นะครับน่าจะแพงอยู่นะครับ แอปพลิเคชันเราเยอะนะ <laughs> มีเยอะไปหมดเลยนะครับ อันไหนไม่ได้ใช้ผมก็ลบทิ้งนะครับ 1830 ใช่ไหมอิรักญี่ปุ่นเนี่ยมัน3คู่มันไม่ได้ไงก็ฟรีเนี่ยดูราคาย้อนหลังนี่ ราคาย้อนหลังเปิดเท่าไหร่ ไม่ทันหรอก เป็นไปไม่ได้เห็นไหมลูกควบ ยิงนี่ลูกควบ-5ไม่มีอะลูกหนึ่ง60กว่านั่นแหละนะครับฟรีไปนะ โอเคเดี๋ยวผมไปดูรายละเอียดของคู่CS Constantin นะครับชื่อเพราะนะครับ CF ตัวนี้ก็สวยเห็นไหม775นี่สวยนะมันต้องไปถ้ามันยังอยู่ในครึ่งลูกถือว่าเข้าเกณฑ์นะ เปิดมาหนึ่ง เปิดมาหนึ่งลูก เปิดหนึ่งลูกเหรอนี่มันไหลลงนี่หว่า คู่นี้ไหลลงนะ4 ทุ่มอ่ะ เนี่ยเปิดมาหนึ่งลูกหรือครึ่งลูกเปิดมาครึ่งควบหรือครึ่งนึง ครึ่งนึงดักน้ำเหรอล่อตาล่อใจอีกแล้ว <laughs> คู่นี้แปลกๆเว้ยเหมือนจะมือแม่งมองบอลลองไงไม่รู้เราไป CS คอนสแตนตินดีกว่าแทง1จ่าย20นะครับแทงครึ่งลูกจ่ายแทงชนะจ่าย20 บาทนะครับอันนี้คือการอ่านราคาจาก 1x2 นะครับ กดไปที่เบส365ราคานิ่งไหมเฮ้ย สวยนี่หว่าดูเปิดอยู่ข้างล่างเปิด 1.25 นะครับไหลมาเหลือ 1.20 นะครับแล้วก็เปิดจาก 4.75 มาเป็น 5.25 แล้วก็เสมอ 10เยือนชนะแทง1แทง100ได้ 1,000 นะครับ เป็นปรับเป็นแทง100ได้11นะครับไม่รวมทุนก็เหลือ 1,000 นะครับ แทง1ได้11แทง1ได้10ไหลไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับอ่ะฟันธงไปวันนี้นะครับ ผมขอ ลงทุนไปที่ฟุตบอลแอลจีเรียโปรเฟชชั่นอลลีก1 CS คอนสแตนตินนะครับเตะเวลา 4:45 นะครับผม หวังว่าจะโชคดีนะ ลงคลิปนี่คงไม่ตายตัวลงคลิปตายตัวลงตารางไม่เอานะเดือนนี้ก็โดนไป3ตัวแล้วหดหู่เหลือเกินนะครับเจออังกฤษเอเวอร์ตันก็โอ้โห กรรมการก็ช่วยกันน่าดูนะครับเอเวอร์ตันหนีตกชั้นไง ไปตัวนี้ในหน้าเว็บมันชื่อตัวนี้นะครับชื่อ แอลจีเรียโปรเฟอ้าวหายไปไหนวะ แอลจีเรียโปรเฟชชั่นอลลีก1 CS คอนสแตนตินนะครับฟุตบอลเนี่ยผมบอกกันเลยว่าบอลตัวเนี่ยเป็นอะไรที่อันตรายมากนะครับเพราะเราไม่รู้เลยว่ามันจะออกหน้าไหน แต่ถ้าเราเชียร์ฟุตบอลนะครับเราอยากให้มัน สนุกเราเชียร์ในเรื่องของการมีสกอร์ผมว่าตรงนี้มันสนุกกว่าแล้วถ้าเราวิเคราะห์เป็นอ่านราคาเป็นตัวนี้เราจะสามารถวิเคราะห์ในเรื่องของการเกิดสกอร์ได้ถามว่ามัน 100% ไหมผมบอกตรงนี้นะมันไม่ 100% 85% 80% 90% ถือว่าได้เปรียบแล้วนะครับถ้า 100% ผมไม่ต้องทำงานแล้วผมไม่ต้องมาทำคลิปวิดีโอแล้วนะครับผมอยู่บ้านผมนั่งเล่นอย่างเดียวเลยนะครับ แต่อันนี้มันคือการเรียนรู้การสอน รู้มากรู้น้อยยังดีกว่าไม่รู้อะไรเลยนะครับผม ก็ฝากไว้ตรงนี้แล้วก็ท่านใดที่อยากจะเข้ามาร่วมสนุกกิจกรรมณร่างทองนะครับ แข่งฟรีมีเงื่อนไขนะครับก็แอดไลน์มาสอบถามได้นะครับเป็นฟุตบอล90นาทีนะฮะเป็นฟุตบอล90นาทีเป็นฟุตบอลตัวนะครับอันนี้เราจัดแข่งขึ้นมานะครับเราฟรีในเรื่องของค่ากิจกรรมนะฮะ ฟรีในเรื่องของค่าสมัครแล้วก็ ใครชนะก็ได้เงินรางวัลไปนะครับก็สนุกสนุกมันจะเป็นโพยแบบนี้นะเดี๋ยวผมไปหาให้ดู เดี๋ยวต้องบอกก่อนบางทีคลิปที่แล้วใครไม่ได้เข้ามาดูนะครับ ไลน์ไปที่ไลน์ ไปที่ไลน์ <laughs> ไปที่ไลน์มันยิงเท่าไหร่แล้วเนี่ยเมื่อกี้ทำไมเหมือนคนพูดเหมือนยิงเยอะเลยวะอ๋อ 1-0 เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรนะครับยิงไวนะครับอดรับประทานไปนะครับฟรีก็ปล่อยผ่านไปนะครับ โพย ที่เพื่อนเยอะไม่ใช่อะไรนะครับทั้งสมาชิกฟุตบอล ทั้งร้านดอกไม้ฮะลูกค้านะครับพอดีมีตัวตนนะฮะ ยากครับยากหาคนทำวงการฟุตบอลแล้วจะเปิดเผยตัวตนเนี่ยผมไม่ได้กลัวเลยนะผมบอกเลย อย่าหน้าตัวเมียมารับหลังผมก็พอแล้วนะครับสมัยนี้หาคนจริงไม่หายากนะฮะ เนี่ยผมจะมีใบเงี้ยเห็นใบนี้ไหมครับใบโพยเนี่ยโพยในตำนานเนี่ยนะครับ เราก็ไปเจอพี่ท่านหนึ่งมาอายุ50กว่าเขาทำตรงนี้เราก็ไปขอซื้อเขาเป็นรายเดือนเดือนละ400แล้วผมก็ค่อนข้างที่จะซื่อสัตย์ผมไม่เอาออกไปขายต่อนะครับแล้วผมก็ไม่หาคนมาหารนะฮะ ถ้าจะทำอะไรจะทำธุรกิจอะไรผมแนะนำนะครับความซื่อสัตย์เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ไม่แทงข้างหลังคนไม่แทงข้างหลังกันเพื่อนกันมิตรภาพที่ดีมันจะเสียไปนะครับถ้าไปแทงข้างหลังคนมากชื่อเสียงของเรามันก็จะหายไปนะครับ มันอาจจะดีตอนแรกๆมีความสุขแฮปปี้ที่ได้แทงนะครับ ตามนี้นะครับเนี่ยจะเป็นใบโพยเงี้ยอันนี้คือห้องแข่งขันหน้าทองอ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูนะครับ นี่ โปรไฟล์เดี๋ยวผมเอาโปรไฟล์ออกก่อนนะครับ ตั้งค่านะครับแล้วก็ สร้างเส้นทางลัดห้องแชท ผมเปลี่ยนก่อน <laughs> มาอยู่ไหนวะนี่มาแล้วนะร่างทองตัวนี้ลบทิ้งมหาสนุกเกมลบทิ้งนำออกนะครับ แล้วเอาณร่างทองเข้ามาแทนก็เปลี่ยนชื่อรายการไปเรื่อยๆสนุกสนาน บางคนถามทำไมใช่ณหน้าทองครับพอดีอาจารย์แมนเนี่ยอาจารย์แมนนัดดักทองเขาดังไงผมก็เลยมาเป็นณหน้าทองกดเข้าไปฟับพวกรอแข่งกันพรึบนะครับ เนี่ยเขาจะมี3ตัวหลังนะครับบางคนก็3ตัวหลังบางคนก็4ตัวนี่ก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าใครที่อยู่ในห้องเนี้ยคุณไม่ต้องสมัครอะไรละคุณก็แข่งได้เลยนะครับกติกาเดียวกันนะครับก็จะมีใบนี้มาให้เดี๋ยวผมเลื่อนไปให้ดู ตอนนี้เขาแข่งกันนะนี่ก็ชนะได้แชมป์กันไปนะครับล่าสุดก็เป็นพี่เม็ดพี่แมทเม็ดอีกแล้ว <laughs> เนี่ยแชมป์คนเก่งฟ้าประธานก็ตั้งชื่อไปเรื่อยผมอะ สนุกผมว่าสนุกนะมันเป็นกลุ่มฟุตบอลที่แบบมีมิตรภาพกันดีอะ แล้วก็ไม่หยาบคายไม่อะไรเราไม่ใครด่ากันผมไม่เอาไว้หรอกเอาออกหมดอะแต่ออกเลยบล็อกด้วยนะครับใครมาอยู่แล้วมาไล่ยืมเงินคนผมก็ไม่เอานะ นิสัยแย่ๆอย่างนั้นอย่าดีกว่านะครับ เนี่ยก็จะมีการแข่งขันกันมีการตรวจผลนะครับ สนุกสนุกสนานเฮฮาเนี่ยคุยกันโอ้คุยทั้งวันทั้งคืนเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอันนี้คือรอบชิงแล้วก็เหลืออยู่ไม่กี่คน จากทั้งหมดก็ประมาณ เป็นร้อยคนที่ลงแข่งต่อรอบอะรายการฟรีนะคนรายการฟรีคนชอบมาเยอะ <laughs> แล้วเดี๋ยวรายการนี้นะณร่างทองนี่ใครชนะนี่เดี๋ยวเอาหงทองไปด้วยเดี๋ยวผมส่งหงทองไปให้นะครับRed Label เราก็แจกมาแล้ว Black Label เราก็แจกมาแล้วนะครับ เงินรางวัลต่างๆนานาเราก็แจกมาแล้วรางวัลใหญ่เราก็แจกมาแล้วมีมาแจกหมดแล้วก็เดี๋ยว ใครที่ใช้บริการเว็บไซต์ที่ผมแนะนำไปเว็บใหม่นะ ต้นเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ต้นเดือนกุมภาพันธ์ แจกทองคำหนัก1 สลึงนะครับ ก็ทักมาสอบถามได้ทักมาขอสมัครได้เดี๋ยวก็ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วกันนะ ถ้าใครได้เข้ามาฟังก็อย่าลืมไปดูนะครับ วันนี้ก็ฝากเอาไว้หนึ่งตัวอ้าวลืมไปแล้วกูCS Constantine ฟุตบอลแอลจีเรียโปรเฟชชั่นอลลีก1คลิปนี้ยาวหน่อย ฟังกันเพลินๆนะครับ ฟังเหมือนเพื่อนคุยกันนะครับ ฟังเพื่อนคุยกันเพื่อนบอกกล่าวกันได้ความรู้ด้วยนะครับได้แนวคิดดีๆในการลงทุน ถ้าเราลงทุน มันจะเป็นผลดี แต่ถ้าเราติดเป็นการพนัน มันจะเป็นผลเสียต่อตัวเราและครอบครัวนะครับ ฝากเอาไว้ สวัสดีครับ